ขอให้ มีความสุขหลาย ๆ ครับ หลายกว่านี้ดีกว่า ดีกว่าเขาเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อเฮ้อ
มาผมผมบ่เนี่ย
อ่ะปะอ่ะอ่ะนุกอ่ะผูกให้เขาเออ
ขอให้สุขขีมันเสมอมันคืออ่อน ขอให้สุขขีมันเสมอมันคืออ่อนลูกบัทันในนอนจะเป่าแง่เป่าแท่ง สุขเสมอมันเสมอมันคือแก สุขเสมอมันเสมอมันคือแกบ่อยากให้ลูกแพ้ใส่ถุงยางอนามัย เพื่อนกินนั้นหาง่าย เพื่อนกินนั้นหาง่ายเพื่อนตายต้องไปงานศพ
ปลายสู่เขาปะอ้อนุอ่ะปลายสู้เขาสู้เขา
เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กสะอาดต้องปราศจากขี้มูกและขี้ตา
สู้เขาสู้เขา
เมื่อกี้คุณยังแค่ขี้มูกอยู่เลยนะ
ไปไหนไปด้วยฉันไม่ช่วยสักบาท ไปไหนไปด้วยฉันไม่ช่วยสักบาทวันนี้ถ้าตีกันฉันลาป่วยถ้าตีกันฉันลาป่วยอ้าวแต่ถ้าซี่กัน ฉันป่วยถึงด้วยฉันก็โอ้ยอย่างแล้ววะ
นกเอ้ย ไล่สวนเด้อ
อ้าวแต่ถ้า อ้าวแต่ถ้าจุดจุดจุดกัน ฉันด้วยถึงป่วยฉันก็จะไปโอ้ยผ่านได้ไงวะ